ตอนนี้ก็อยู่ใน Payday 2 นะครับ ก็ยังคงเป็น skill นะครับในรูปแบบของ Technician ผสมกับ Mastermind นะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปแบบ skill เอาไว้ที่ description นะครับ ด้านล่างคลิปนะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมเล่นอะไรไปนะFlaming Flame นะครับ ที่ผมว่าจะมาลองปล้นธนาคารดูว่าสามารถควบคุมผู้คนได้แค่ไหนนะครับ ในด่านนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะในการ stealth ผมไม่ ตอนที่ผมเล่นผมไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนเล่น Enforcer ที่รู้สึกว่ามันเป็นคนละขั้วกันเลย รอบนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับกำลังเล่น Ghost อยู่ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า ไม่มี jammer เหมือนกับเล่น Ghost แต่ว่าไม่ได้เอา jammer มานะครับด้วยความที่ว่าเราพกปืนเก็บเสียง2กระบอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่ชุดเบาเหมือนเดิมนะครับ ก็ แค่ต้องหาคีย์การ์ดให้เจออันนี้พอเริ่มมาผมก็เจอ manager ขึ้นมาด้านบนนะครับ เพียงแต่ว่ามีปัญหาตรงที่ มีกล้องอยู่ข้างบนนี้นะครับ นั่นแปลว่าผมต้องยิงกล้องทิ้งก่อน แล้วค่อยจับ manager นะ โอเคก็เริ่มจากการยิงกล้อง โอเค ยิงกล้องเสร็จแล้วก็จับ manager ครับ ทีนี้
Get down
ก็ต้องรอครับจนกว่าการ์ดนะครับจะขึ้นมา
on the ground.
เช็คกล้องนะครับ โอเค ตรงนี้ผมได้คีย์การ์ดแล้วนะ สำหรับการ์ดตัวนี้ที่ผมรออยู่นะครับ ค่อนข้างจะต้องรอนานมากแล้วไม่รู้ว่าไปเดินอ้อมถึงไหนเหมือนกัน เพราะว่ามันอ้อมมาจากด้านล่างนะครับ ซึ่ง ประตูปิดหมดเลย น่าจะอ้อมมาไกลทีเดียวนั้นทำให้ใช้เวลารอค่อนข้างนานนะครับ ก็ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้ก็อย่าเพิ่งหมดความอดทนซะก่อนนะครับ ก็เฝ้าจนกว่ามันจะมานั่นแหละ ยังไงมันก็มาครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรเป็นระบบที่ถูกตั้งเอาไว้เนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้การ์ดก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ยิงจากไกลๆได้เลยนะ สามารถยิงผ่านข้างใต้นี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ต้องตอบวอลถูกไหม แล้วก็ เอาศพไปซ่อนนะครับ
A lot of interference on the line.
ตามปกติเหมือน เดิมเลย
Don't worry, I got it under control. Everything's fine.
โดยปกติแล้วครับ ในด่านธนาคารเนี่ยจะมีการ์ดอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในห้องดูกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณ4ก็คือ สามารถตอบวอลได้ทุกตัวนะครับ จนครบนะ ผมไม่เคยเจอการ์ดเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เล่นก็นับด้วยละกันว่ากี่คนแล้วนะครับ ก็คนสุดท้ายก็สั่งนั่งก็ได้นะครับ แต่โดยปกติเราจะสั่งนั่ง เฉพาะสถานการณ์ที่จำเป็นนะครับ ในด่านนี้นะ เช่น การ์ดอยู่รวมกับผู้คนนะครับ ผมก็จะสั่งนั่งพร้อมกันไปเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าในด่านนี้ที่ผมเล่นเนี่ยไม่มีกล้องด้านนอกที่เราสามารถยิงเพื่อล่อยามออกมาเลยนะครับ เพราะงั้นผมก็จะเปิดประตูทั้ง2ด้านทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ2ด้านเลยนะ เพื่อให้มีโอกาสครับที่การ์ดจะเดินออกมาเดินเล่นข้างนอกเนาะ เราจะได้เก็บด้านนอกได้ครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีกล้องอยู่แล้วไง2ทางนี้ แล้วก็จากที่เห็นใน ช่วงที่ผ่านมานะครับ จะรู้ว่า ยังไงซะห้องที่ใช้สำหรับดูกล้องจะต้องอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ แปลว่าตัวฝั่งนี้เนี่ยต้องเปิดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าปัญหาจะอยู่ที่ว่าเรา เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีกล้องมองมาทางนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็ต้อง ลุ้นเอากับห้องด้านหลังครับ ซึ่งเป็นความโชคดีของรอบนี้นะ ที่กล้องมันหันไปทางนู้นพอดีนะครับ ทำให้ผมสามารถเดินเข้าออกตรงนี้ได้โดยกล้องไม่มองนะครับ เรายิ่งได้คีย์การ์ดมาแล้วด้วยครับ อันนี้ยิ่งสบายเลย ทีนี้ผมก็จัดการกับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอบบออีกหนึ่ง คนนะ
I can't hear anything you're saying, but everything's fine.
โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการ์ดทั้งหมด2คนถูกไหมที่เหลือ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจัดการ2คนนี้ได้ก็สามารถเปิด ตู้เซฟด้านหลังได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องหาจังหวะเท่านั้นเอง ก็ จังหวะส่วนใหญ่ที่หาได้นะครับ ที่ผมมีในรอบนี้เนาะ ก็จะเป็นตอนที่การ์ดเดินผ่านประตูนะครับ ไปทางด้านหลัง ก็คือจะเดินออกไปทางด้านนอกนะครับ หรือว่าออกประตูทางฝั่งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าเป็นประตูฝั่งที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แค่การ์ดเดินผ่านผมก็สามารถยิงได้เลย เพราะว่ากล้องไม่มองทางนี้ โอเค การ์ดตรงนี้เดินมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะ เพราะว่ากล้องไม่มองนะครับ
Everything is under control. Yes, sir. We're good.
ตรงนี้ก็มีการ์ดอีกคนนึงมาตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะเดินเข้ามาหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าการ์ดตรงนี้เดินเข้ามาผมก็ ถือว่าทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ ก็จะง่ายเลย แต่กลายเป็นว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยเลือกที่จะเดินออกไปทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตามเข้าไปได้แหละ อยู่ที่ว่าเขาเดินไปทางไหนนะครับ ต้องดูด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเขาออกทางประตูเชื่อมตรงกลางนะครับ ระหว่างห้องด้านหน้าด้านหลังเนี่ย เราก็สามารถตามไปเก็บได้ เพราะว่า ในห้องนั้นจะไม่มีใครเดินผ่านแล้วนะครับ เราก็เป็นห้องที่ไม่มีกล้องแน่นอนครับ
Down on the ground!
โอเคครับ ก็เดินเข้าไปละ ทีนี้เราก็แค่ตามไปนะครับ แต่ว่า ต้องใส่ชุดที่ค่อนข้างแนบเนียนนะครับ แล้วก็เร็วนิดนึง ก่อนที่เขาจะออกประตูอีกประตูหนึ่งไปครับ
All good. I was just daydreaming and kind of lost focus for a minute, but it won't happen again.
โอเค ผมก็เก็บศพเอาไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีใครมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ จะต้องจัดการกับประชาชนทางด้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง กล้องไม่มีผลอยู่แล้วครับ เพราะงั้นก็จะง่าย แล้วเนาะ
Get down on the ground, all of you.
จริงๆแล้วตอนแรกผมกะ ว่าผมจะปิดธนาคารให้
Everybody get down.
ดูไปเลยนะครับ
Down on the ground, people.
แต่ว่าตอนที่อัดเนี่ยผมดันลืม
On the ground.
แล้วก็ใช้เชือกไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ
Everybody.
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าจะปิดธนาคาร
Stay there.
ผมแนะนำว่าให้เรามาตรงนี้ทีหลังนะครับ
Stay.
ถ้าเกิดว่าเราจัดการกับกาดเสร็จหมดแล้ว ผมแนะนำว่าน่าจะต้อง ออกไปกับประชาชนที่เดินไปเดินมาทางด้านนอกครับ แล้วก็เพราะเราจะต้องใช้เชือกกับตัวที่อยู่ไกลถูกไหม ส่วนตัวไหนที่อยู่ใกล้เราก็สามารถตะโกนสั่งเอาได้นะครับ ซึ่งพอตอนนี้คิดว่าจะออกไป ด้านนอกก็ไม่ทันแล้วนะครับ เชือกเหลืออันเดียวก็เลย ไม่สามารถ ปิดธนาคารให้ดูได้นะครับ แต่ก็ ในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ น่าจะไม่ยากเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเราใส่ชุดเบามานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะสามารถวิ่งขนของวิ่งสั่งวิ่งอะไรพวกนี้ได้สบายอยู่แล้ว ยิ่งผสมกับสายของMastermind ด้วยก็ยิ่งสั่งง่าย โอเค ก็พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ไม่เหลืออะไรที่ยากแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จริงๆก็น่าจะบอกได้แล้วว่าเล่นผ่านแล้วเนาะ ก็ ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยระหว่าง สายนี้นะครับกับสาย Ghost ที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ลองเช็คคลิปเก่าๆผมดูแล้วกัน น่าจะมี skill บอกทั้ง2สายนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต่างมากๆนะครับ ระหว่างสาย Technician ผสม Mastermind อันนี้นะ กับ สายของ Ghost แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือEnforcer นะครับ ในการ stealth เนี่ยอันนี้ถือว่าง่ายเท่า Ghost นะครับ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่า ไอ้ตู้เซฟทางด้านในห้องนิรภัยเนี่ย มันถูกกำหนดเอาไว้ว่าเราจะต้องเปิดด้วย 2 วิธีเท่านั้น ก็คือไม่ใช้เลื่อยก็ต้องสะเดาะกลอนนะครับ ซึ่งสายนี้ไม่มีทั้ง2 skill ครับทำให้ ถ้าคิดจะเปิดไอ้ตู้พวกนี้เนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะครับ ว่าง่ายๆครับ ต่อให้ผมปิดธนาคารไปผมก็ไม่สามารถเปิดไอ้ ตู้เซฟเล็กๆพวกนี้จนครบได้นะเพราะว่ามันจะเปลืองเวลาจน เรียกว่าไม่คุ้มอะว่าง่ายๆ คือเวลาที่ใช้เปิดตู้เซฟพวกนั้นเนี่ยผมน่าจะเล่น Flaming Flame จบได้เลยแหละ นะครับ ก็คงได้แค่ขนเงินตาม mission ที่เขาให้มานะครับ สำหรับแผนต่อไปกับสายนี้นะครับ ตอนแรกผมบอกผมจะเล่นแค่2 mission ถูกไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะมีอีก mission หนึ่งที่ผมพอจะสามารถ เล่นได้เห็นความแตกต่างได้บ้างนะครับ แต่ว่า ยังไม่แน่ใจครับ ต้องขอคิดดูก่อนว่าจะทำดีไหมนะครับ เพราะว่า โดยหลักๆแล้วสายนี้ก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อ stealth ถูกไหมมันคือ Technician ที่ stealth ได้มากกว่านะครับ แล้วก็ มีความสามารถในการซับค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ skill สายนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้เนาะ stealth ได้นะครับ ทดสอบแล้วว่า stealth ได้นะครับ stealth ได้เหมือน Ghost เลย เพียงแต่ว่าการเปิดตู้เซฟอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่เขาก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องของการเขาเรียกอะไรในการใช้สว่านนะครับ เพราะว่าสว่านของสาย Technician จะดีกว่าอยู่แล้ว มีข้อแตกต่างอะไรอีก ในการต่อสู้ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ เท่าที่ผมไปลองเล่นมาแต่ว่าผมไม่ได้อัดมาให้ดูนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเล่นกับลูกเพจมาบ้างนะครับ ในการต่อสู้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า C4 มาใช้ในการสู้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ในการ stealth ได้ ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ที่สามารถเล่นได้ทั้ง stealth แล้วก็ทั้งต่อสู้ เนาะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
That's how we do it.
Good thinking. Take hostages.